หลวงพ่อเงินท่ามะไฟนะครับพิมพ์หน้ายักษ์ พิมพ์ใหญ่หน้ายักษ์หรือว่าเรียกว่าพิมพ์ใหญ่จีวรถี่นะครับผม อันนี้เนื้อออกสำริดนะครับเนื้อจะอม เหลืองอมขาวนะอมอมขาวๆ นะ ตามศัพท์ทั่วไปเขาก็เรียกกันว่าเนื้อสำริดนะครับผมเนื้อจะไม่ได้ออก เหลืองจ๋าหรือว่าออกแบบเนื้อออกแบบ เอ่อก็เรียกว่าทองดอกบวบนะครับผม สนใจก็ทักเข้ามาได้นะครับผม นะโทร ศูนย์หกหนึ่ง แปดเก้าแปด เจ็ดสามสี่สอง นะครับ นะน่ารักนะครับผมน่ารักน่าใช้นะครับผม นะ